ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็มีปัญหาขัดข้องนิดหน่อยนะคะแต่เราก็ไม่มีปัญหานะคะกับธุรกิจของเราค่ะเพราะฉะนั้นค่ะคำถามแรกเลยนะคะที่แนนอยากจะถามทุกคนเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยวิทยากรสวยไหมคะสวยใครตอบคะขอมือหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นนะคะ
สวยมากๆเลยนะคะ
แนนขอมอบให้คนเสื้อสีชมพูนะคะที่ใส่แว่นที่ผมสีเขียวนะคะออกมาเลยค่ะ ชื่อพี่อะไรคะนั่นแหละค่ะ
ออกมาข้างหน้าเลยค่ะ
ไวเลยค่ะไวเลยนะคะไวเลย
เวลาน้อยค่ะ
โอเคค่ะเห็นไหมคะบางทีเนี่ยคำตอบเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องแต่ว่าถูกใจแค่นี้เราก็ปิดการขาย
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคิดเยอะคิดมากหรือคำตอบที่ถูกต้องเสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทุกท่านนะคะอันนี้ก็แค่เริ่มต้นนะคะทุกท่านชอบไหมคะแบบนี้
ค่ะ ชอบมากๆใช่ไหมคะอาแนนค่ะ
ค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะทุกท่านได้ยินเสียงแนนชัดเจนไหมคะ ค่ะแล้วได้ยินเสียงพี่กบชัดเจนไหมคะ
ได้ยินนะคะ
ค่ะและในสำหรับวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ KH Collagen เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่หลายๆท่านในห้องนี้เนี่ยน่าจะเคยรับประทานอยู่แล้วหรือว่าบางท่านอาจจะไม่เคยรับประทานแต่เห็นว่าตามท้องตลาดอะค่ะมีขายเป็นจำนวนมากเลยจริงไหมคะถ้าจริงขอมือหน่อยค่ะ โอ้โหแสดงว่าทุกท่านไม่มีใครที่ไม่รู้จักคอลลาเจนนะคะซึ่งคอลลาเจนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความต้องการมากเลยนะคะในตลาดตอนนี้ที่สำคัญนะคะเป็น
โอ้โห ค่ะ
กระแสแล้วก็มาแรงมากๆนะคะในปีพ.ศ. 2022 นี้นะคะ เลื่อนสไลด์หน่อย ค่ะทุกท่านเห็นไหมคะว่าผลิตภัณฑ์นะคะ KH Collagen เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่อยู่ในกลุ่มสุขภาพแล้วก็ความงามซึ่งเป็นเทรนด์ที่มาแรงในปีพ.ศ. 2022 นี้อย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นค่ะทุกท่านอย่างที่แนนบอกนะคะในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงคะโควิด -19 ระบาดเยอะไหมคะ
เยอะมากๆใช่ไหมคะ
เยอะผู้ติดเชื้อเนี่ยก็มีเยอะจำนวนมากเลยนะคะหลายๆท่านเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายธุรกิจเนี่ยได้รับผลกระทบมากจริงไหมคะ โอ้โห เมื่อกี้ใครตอบว่าจริงคะขอมือหน่อยค่ะ
ค่ะ
น้องคนนี้ไวกว่านะคะโอเค
สุดยอดวันนี้รีบแจกเลยนะคะเดี๋ยวหมดเวลาก่อนค่ะ
เห็นไหมคะ ธุรกิจของเรานะคะนอกจากจะต้องขยันตอบแล้วต้องไวด้วยนะคะใครไวกว่าคนนั้นได้ไปนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
KH Collagen ของเรานะคะก็จัดอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของสุขภาพและก็ความงามค่ะเพราะว่าอะไรคะธุรกิจนี้เนี่ยไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดียังไงธุรกิจสุขภาพแล้วก็ความงามเนี่ยก็ยังคงไปต่อได้จริงไหมคะ แน่นอนค่ะและ
อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
KH ใช่ค่ะพี่กบและ KH Collagen ของเรานะคะ ก็จัดอยู่ในกลุ่ม ค่ะ ก็จัดอยู่ในกลุ่มเมื่อกี้นะคะที่แนนบอกไปธุรกิจสุขภาพแล้วก็ความงามค่ะลำดับต่อมาเลยนะคะเราก็มาทำความรู้จักกับคอลลาเจนกันเลยดีกว่าว่าคอลลาเจนเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเรายังไงดีไหมคะ ค่ะคอลลาเจนเนี่ยก็คือ คอลลาเจนเนี่ยก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะที่จะช่วยในการที่คือเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งค่ะที่เป็นส่วนประกอบของผิวหนังแล้วก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับกาวนะคะเชื่อมเนื้อเยื่อแล้วก็โครงสร้างต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเอ็นกระดูกข้อต่อเล็บนะคะแล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคอลลาเจนมีส่วนสำคัญไหมคะ สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราควรดื่มไหมคะ ค่ะและต่อมาค่ะประโยชน์ของคอลลาเจนค่ะประโยชน์ของคอลลาเจนอันดับแรกเลยนะคะก็คือช่วยในการยืดหยุ่นนะคะของผิวหนังของเราที่สำคัญเนี่ยช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็อุ้มน้ำไม่แห้งแล้วก็ไม่หยาบกร้านด้วยใช่ไหมคะพี่กบ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ลำดับต่อมานะคะคอลลาเจนเนี่ยยังมีประโยชน์ในการที่จะช่วยลดริ้วรอยท่านใดในที่นี้มีริ้วรอยไหมคะขอมือหน่อยค่ะโอ้โห
โอ้มีกันทุกคนเลยนะคะ
มีกันทุกคนเลยนะคะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นคอลลาเจนก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับทุกๆท่านได้นะคะและนอกจากที่จะช่วยลดริ้วรอยแล้วเนี่ยค่ะยังช่วยแก้ไขในเรื่องของข้อต่อในเรื่องของผู้สูงอายุอีกด้วยนะคะพี่กบ
ในที่นี้มีใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อมั้งคะ
ใช่ค่ะ มีไหมคะ โอ้โหมีนะคะกล้ายกเราก็กล้าแจกนะคะน้อง
แจกอีกแล้วค่ะรีบเลยค่ะ
คุณพี่ จะเรียกน้องหรือเรียกอะไรดี <laughs> ค่ะ นั่นแหละค่ะออกมาเลยนะคะ ค่ะอย่างที่แนนบอกเนาะเพราะว่าอะไรคะการที่เราจะทำธุรกิจเนี่ยอันดับแรกเราก็ที่จะต้องกล้านะคะกล้าที่จะแนะนำแล้วก็กล้าที่จะพูดแล้วก็กล้าที่จะตอบคำถามนะคะกับทุกๆคนที่เราเข้าไปคุยนะคะ ค่ะและคอลลาเจนนะคะในร่างกายเนี่ยที่พบมากเนี่ยจะมีอยู่3ชนิดด้วยกันคอลลาเจนชนิดที่1เนี่ยมักจะพบในผิวหนังนะคะแล้วก็เอ็นแล้วก็เล็บนะคะส่วนคอลลาเจนชนิดที่2เนี่ยมักจะพบในกระดูกแล้วก็ข้อต่อและคอลลาเจนชนิดที่3ค่ะก็มักจะพบในผนังหลอดเลือดนั่นเองนะคะ ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยค่ะสามารถสร้างคอลลาเจนได้เองนะคะตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยร่างกายเราเนี่ยนอกจากจะสร้างได้เองแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะรับคอลลาเจนนะคะได้จากสารอาหารด้วยนั่นก็คือสารอาหารที่มาจากปลาทะเลน้ำลึกนั่นเองอย่างเช่นปลาแซลมอนมีใครเคยทานไหมคะ โอ้โหมีนะคะปลาทูน่ามีใครเคยทานไหมคะ โอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยค่ะในผักใบเขียวก็ยังมีคอลลาเจนด้วยนะคะ ส่วนคำถามที่พบบ่อยๆนะคะเราจะเห็นว่าถ้าร่างกายเราเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนได้เองเนี่ยแล้วทำไมเราต้องกินเพิ่มเข้าไปด้วยล่ะทุกคนสงสัยไหมคะ สงสัยใช่ไหมคะวันนี้แนนก็มีคำตอบให้กับทุกท่านด้วยนะคะเพราะแม้กระทั่งร่างกายเราเนี่ยโดยปกติอะค่ะคอลลาเจนเนี่ยสามารถสร้างได้เองตั้งแต่ที่เราแรกเกิดเลยจนเมื่อถึงอายุประมาณ25ปีแต่หลังจากที่เราอายุ25ปีไปแล้วเนี่ยค่ะร่างกายเราเนี่ยจะผลิตคอลลาเจนลดลงแล้วก็สูญเสียคอลลาเจนทุกๆปีปีละ 1-2% เลยนะคะนั่นหมายความว่ายิ่งเราอายุเพิ่มขึ้นคอลลาเจนเรายิ่งเป็นยังไงคะ ลดลงก็เลยทำให้ผิวของเราเป็นยังไงคะ เหี่ยวโอ้โหอย่าหันมาทางนี้นะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ และในเมื่อถ้าเราไม่อยากผิวเหี่ยวย่นหรือว่ารอยตีนกาเยอะจนเกินไปหรือว่าข้อเข่าเสื่อมไวกว่ากำหนดเนี่ยเราต้องทำยังไงคะ
รีบหามาทานนะคะคอลลาเจนค่ะ
รีบดื่มคอลลาเจนใช่ไหมคะพี่กบใช่ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะคอลลาเจนเนี่ยจะหาได้จากที่ไหนก็อย่างที่แนนบอกไปค่ะหนึ่งเลยก็คือดื่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ใช่ค่ะ
KH Collagen เข้าไปนะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือได้รับจากสารอาหารก็คือปลาแซลมอนหรือว่าปลาที่ได้มาจากปลาทะเลน้ำลึกค่ะหรือว่าปลาแซลมอนปลาทูน่าและผักใบเขียวนะคะอย่างเช่นผัก
ใช่
คะน้าผักป้วยเล้งนะคะแล้วก็ผักโขมนะคะเหล่านี้ก็จะมีคอลลาเจนด้วยเช่นกันค่ะ และปัจจัยนะคะที่ทำให้คอลลาเจนเนี่ยเสื่อมสลายไปไวมากๆเลยทุกท่านอยากทราบไหมคะว่ามีอะไร ข้อที่หนึ่งคืออะไรคะ
อายุมากใช่ไหมคะ
อายุมากขึ้นแน่นอนค่ะท่านใดในที่นี้มีอายุ ลดลงมีไหมคะ ไม่มีนะคะไม่ว่าเราทุกคนในห้องนี้คะใช่ค่ะมีแต่ที่จะอายุเพิ่มขึ้นถูกไหมคะซึ่งอายุเนี่ยสวนทางกับการสร้างคอลลาเจนมากๆเลยนะคะใช่ไหมคะพี่กบ
มีแต่มากขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะยิ่งเราอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยคอลลาเจนก็ผลิตลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่จะทำให้คอลลาเจนเรา ก็คือสูญเสียไปมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะการสูบบุหรี่ในห้องนี้มีท่านใดสูบบุหรี่ไหมคะ ไม่มีเลยนะคะปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะโอ้โหอยากจะบอกว่าสุดยอดนะคะทุกท่านในห้องนี้ดูแลสุขภาพมากๆเลย
สุดยอดมากๆเลยค่ะ มีแต่คนรักสุขภาพเนาะ
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะและที่สำคัญความเครียดก็เป็นสิ่งที่ทำให้คอลลาเจนเนี่ยเสื่อมไวเหมือนกันนะคะแต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่เครียดได้ไหมคะ ก็ยากเหมือนกันนะเพราะบางคนคิดว่าอะไรคะก็คือสถานการณ์แบบนี้เนาะบางทีก็คือเครียดนะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะติดหรือไม่ติดติดหรือยังติดแล้วหายไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะคิดมากนะคะหรือว่าอะไรคะรายได้ยังไงคะชักหน้าไม่ถึงหลังใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็คือทำให้เราเกิดความเครียดได้เหมือนกันเลยนะคะและที่สำคัญค่ะพักผ่อนน้อยแน่นอนแหละถ้าอย่างต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะนอนไวได้ใช่ไหมคะพี่กบ
ใช่ค่ะ
อย่างเวลาพี่กบกลับศรีสะเกษนี่นอนกี่โมงคะ
โอ้6 โมงทุ่มหนึ่งนี้หลับแล้วค่ะ
6 โมงทุ่มหนึ่งหลับแล้วนะคะแต่อย่างแนนนะคะอยู่ในเมืองเนี่ยก็คือบางทีทุ่ม2ทุ่มยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะการพักผ่อนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าคนอยู่ในเมืองอาจจะนอนดึกเพราะว่าเนื่องจากอะไรคะสไลด์อะไรคะเล่นไลน์เล่นเฟซกันไปเรื่อยๆนะคะอินสตาแกรมส่องไปทั่วนะคะส่องชาวบ้านด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนั่นแหละก็เป็นส่วนที่จะทำให้การนอนดึกนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยนอนน้อยพักผ่อนน้อยนะคะก็ทำให้
ทำให้คอลลาเจนในร่างกายเราลดลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคอลลาเจนเสื่อมไวเหมือนกันเลยนะคะและที่สำคัญเลยนะคะนอกจากนอนน้อยแล้วเนี่ยยังทานอาหารไม่ครบ5หมู่ด้วยนะคะบางคนกินแค่อะไรคะหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4ก็ไม่ได้กินจริงไหมคะ
ค่ะ
โดยสภาวะการทำงานที่เร่งรีบในชีวิตปัจจุบันด้วยนะคะก็จะทำให้เราทานอาหารให้ครบทุกอย่างเนี่ยมันก็ยากนิดนึงค่ะและที่สำคัญเลยนะคะนอกจากนั้นน้ำตาลค่ะมีใครชอบกินน้ำตาลไหมคะ กินก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลไหม
สองช้อนเลยค่ะ
ชาไข่มุกชอบไหมคะ กาแฟชอบไหมคะโอ้โห เนาะน้ำตาลทุกอย่างเลยค่ะเพราะฉะนั้นค่ะมีส่วนช่วยในการที่จะทำให้คอลลาเจนเนี่ยลดลงไวกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากแก่ไวเราต้องไม่กิน
น้ำตาลใช่ไหมคะ
อ่าฮะใช่ค่ะทำได้ไหมคะ ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวแนนมีวิธีแก้ปัญหาให้กับทุกท่านใช่ไหมคะพี่กบ
ใช่ค่ะ ต้องดื่มคอลลาเจนของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ร่างกายเราเนี่ยต้องการคอลลาเจนวันละประมาณเท่าไหร่คะทุกท่านทราบไหมหนึ่งเลยนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายของคนเรานะคะต้องการคอลลาเจนวันละ1ไม่เกิน 10,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะแต่ถ้าทานเพื่อที่จะดูแลสุขภาพเนี่ยก็ทานประมาณ 5,000 มิลลิกรัมต่อวันได้ค่ะแต่ถ้าในผู้สูงอายุนะคะในนี้มีไหมผู้สูงอายุแนนดูแล้วไม่มีเลยเนาะใช่ค่ะแต่อาจจะเป็นคนที่บ้านใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเราก็สามารถที่จะบอกให้เขาทานคอลลาเจนได้นะคะประมาณ
ใช่ค่ะ
2,500 ถึง 5,000 มิลลิกรัมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
กินคอลลาเจนยังไงให้ได้ประโยชน์ที่สุดนะคะก็คือกินตอนที่เราท้องว่างนั่นเองนะคะหรือไม่ใช่ค่ะหรือไม่ก็ทานก่อน
ใช่ค่ะ
อาหารนะคะ1ชั่วโมงหรือว่าหลังอาหารสัก2ชั่วโมงไปแล้วนะคะแต่ที่ดีที่สุดเลยก็ทานตอนท้องว่างใช่ไหมคะพี่กบ
ใช่ค่ะใช่ดีมากๆเลยค่ะทานตอนท้องว่าง
ค่ะ ที่สำคัญนะคะการทานคอลลาเจนให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยต้องทานควบคู่กับวิตามินซีด้วยนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าถ้าเราทานคอลลาเจนควบคู่กับวิตามินซีเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยดูดซึมได้
ดีขึ้น
ง่ายขึ้นแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นที่สำคัญจะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่เหี่ยวแล้วก็ไม่แห้งด้วยนะคะแต่ถ้าเราทานคอลลาเจนอย่างเดียวเนี่ยโดยที่ไม่มีส่วนผสมของวิตามินซีเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เลยนะคะที่จะทานคอลลาเจนค่ะ
ใช่ค่ะ แต่คอลลาเจนของเรามีวิตามินซี
ใช่ค่ะและนี่ค่ะก็คือผลิตภัณฑ์ KH Collagen นะคะของบริษัท King Herb ซึ่งมีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ 10,000 มิลลิกรัมต่อวันเพียงพอกับที่ร่างกายต้องการก็คือ1ซองนั่นเองค่ะและที่สำคัญเลยนะคะ
ใช่
KH Collagen เนี่ยมีข้อดีนะคะแตกต่างจากคอลลาเจนตามท้องตลาดทั่วไปเลยก็คือมีวิตามินซีผสมอยู่ด้วยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเพื่อซื้อวิตามินซีมากินคู่กันแล้วแบบนี้ดีไหมคะ
ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะและต่อไปค่ะเรามาดูกันนะคะว่า KH Collagen เนี่ยมีส่วนผสมของอะไรบ้างและส่วนผสมที่อยู่ใน KH Collagen เนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายเรายังไงจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นได้ยังไงข้อต่อของเราเนี่ยมันจะเชื่อมกันสนิทไหมนะคะขอเชิญพี่กบเลยค่ะ
ค่ะคอลลาเจน KH คอลลาเจนของเรานะคะจากปลาทะเลก็จะช่วยในการดูดซึมได้ดีเพราะว่ามีวิตามินซี แล้วก็ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อให้ยืดหยุ่นให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะคะกระชับรูขุมขนแล้วก็ ช่วยเสริมสร้างกระดูกข้อต่อแล้วก็เส้นผมเล็บ ให้แข็งแรงด้วยนะคะ สารสกัดจากเบอร์รี่ประกอบไปด้วยวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E รวมแล้วก็ธาตุสังกะสีด้วยนะคะและยังมีภูมิคุ้มกันและ ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะและยังลดไขมันหน้าท้องและไขมันส่วนต่างๆของร่างกายเราด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะช่วยต้านอนุมูลอิสระชั้นเลิศเลยนะคะและชะลอการแก่ก่อนวัยด้วยนะคะในที่นี้ใครรู้สึกว่าตัวเอง อายุมากแล้วคะ ต้องรีบทานเลยนะคะเพราะว่าคอลลาเจนของเราเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ สารสกัดจากเปลือกสนก็จะช่วยในเรื่องมีวิตามินซีทำให้ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและป้องกันการเสื่อมของเซลล์นั่นเองค่ะ แอลกลูตาไทโอนสร้างเอนไซม์ต่างๆช่วยกำจัดพิษออกจากร่างกายเราและทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะอาเมน
ค่ะจากส่วนประกอบนะคะที่สำคัญนะคะทั้ง 5 ชนิดนะคะที่อยู่ใน KH Collagen เนี้ยไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกก็คือคอลลาเจนนั่นเองสารสกัดจากเบอร์รี่สารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากเปลือกสนและแอลกลูตาไทโอนนะคะซึ่งมีส่วนช่วยในการทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสว่างแล้วก็กระจ่างใสขึ้นได้อีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
และอันนี้ก็เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ KH Collagen นั่นเองนะคะในรูปเนี่ย before เนี่ยจะเป็นรูปของอัฟสรัญญาภูลช่วยนะคะในตอนช่วงอายุประมาณ
จำได้ไหมคะ
17 ปีทุกท่านเห็นไหมคะว่าทั้งผิวพรรณรูปร่างหน้าตาเห็นไหมคะอายุเพียงแค่ 17 แต่ดูเป็นยังไงคะ
ดูแก่ก่อนวัยใช่ไหมคะ
ดูอายุมากใช่ไหมคะเมื่อเทียบกับด้านขวานะคะหลังทานอายุประมาณ 44 ปีนะคะเห็นไหมคะเริ่มดูดีขึ้นมาอีกเห็นไหมคะเมื่ออายุมากขึ้น และปัจจุบันค่ะทุกคนอายุ 49 ปีนะคะอัฟสรัญญาเห็นไหมคะว่า KH Collagen ของเราเนี่ยเมื่อดื่มต่อเนื่องอย่างเป็นประจำแล้ว ค่ะ
ดูดีมีออร่าเลยนะคะ
เมื่อดื่มต่อใช่ค่ะเมื่อดื่มต่อเนื่องอย่างเป็นประจำเนี่ยอัฟสรัญญาดื่มคอลลาเจนมา 12 ปีแล้วนะคะทุกคนคิดว่าคุ้มค่าไหมคะ เหมือนยังไงคะเหมือนซื้ออายุได้อีกไหม เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ท่านใดในห้องนี้ มีอายุสูงสุดเท่าไหร่คะขอมือเลย คิดว่าสูงสุดแล้วในห้องเท่าไหร่คะคุณพี่ ยกมือเลยค่ะยกแล้วตอบเลยค่ะ58มีมากกว่า58ไหมคะ
58
พี่อ้อยเท่าไหร่คะ
โอ
60 พี่คุณพี่เท่าไหร่คะ63มีมากกว่า63ไหมคะ
้ ย คุณอา
66มีมากกว่า66ไหมคะ
โอ้โห
มีไหม ไม่มีงั้นคุณอาออกมารับคอลลาเจนไปเลยค่ะควรทานนะคะ โอเคไม่มีมากกว่า66แล้วนะคะ แต่66เดินได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดไหมคะ
ยอดเลยนะคะ
สุดยอดมากค่ะและทุกท่านลองคิดดูนะคะว่าถ้าคุณอาดื่มคอลลาเจนไปอีก5ปี10ปีคุณอาจะเป็นยังไงคะ
สวย
อ่าฮะตอนนี้เดินออกมารับใช่ไหมคะคราวหน้าก็คือวิ่งออกมาเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะว่า อายุเราเพิ่มขึ้นหน้าเรายิ่งดูเด็กลงเพราะฉะนั้นคอลลาเจนสำคัญไหมคะ ทุกท่านจะดื่มไหมคะคอลลาเจน นั่นแหละค่ะทุกคน ข้อควรระวังในการทานคอลลาเจนนะคะก็คือว่าไม่ควรทานนานเกินไปไม่ควรทานมากเกินไปก็คือไม่ควรเกิน 10,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะซึ่ง KH Collagen นะคะของบริษัท King Herb 1ห่อเนี่ยก็คือ1ซองเพียงพอกับที่ร่างกายต้องการแล้วนะคะต่อวันเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกินเกินหรือว่าไม่ต้องหาอะไรมาทานเพิ่มแล้วนะคะไม่ต้องซื้อวิตามินซีมาทานเพิ่มค่ะซองเดียวจบเลยนะคะทุกคนแล้วก็ผู้ที่แพ้อาหารทะเล
โปรตีนใช่ไหมคะ
ผู้ที่ป่วยเป็นโรคหนังแข็ง SLE สะเก็ดเงินก็ไม่สามารถที่จะทานได้นะคะอันนี้เป็นข้อควรระวังนะคะเวลาที่เราแนะนำผู้ป่วยนะคะบอกเขาด้วยนะคะและที่สำคัญเลยผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะคะเนื่องจากคอลลาเจนเป็นอะไรคะโปรตีนใช่ไหมคะแน่นอนค่ะถ้าผู้ป่วยที่เป็นโรคไตดื่มโปรตีนในปริมาณมากๆก็จะทำให้ไตนะคะทำงานหนักนะคะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะ KH Collagen นะคะก่อนที่เราจะไปทำการตลาดค่ะ1กล่องมี100เท่าไหร่คะ100 PV นะคะนี่คือคะแนนใช่ค่ะ1กล่องราคาเท่าไหร่คะพี่กบราคาสมาชิก
100 PV ใช่ไหมคะ 690ค่ะอาแมน
ราคาขายปลีกเท่าไหร่คะ
990ค่ะ
ถ้าเราขายปลีกเนี่ยกำไรเท่าไหร่คะต่อกล่อง
300 บาทค่ะ
โอ้โห300บาทเยอะไหมคะ เยอะถ้าวันนี้ขายปลีก 10กล่องเท่าไหร่คะ
มากเลย
3,000 แต่ว่าถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจความงามเนี่ยเราสามารถลงทุนกับธุรกิจ King Herb ได้เพียงราคาหลักพันนะคะถ้าเราไปเปิดคลินิกเสริมความงามหรือว่าคลินิกต่างๆเนี่ยเราต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ เป็นแสนเป็นล้านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดีกว่าไหมคะถ้าเราทำธุรกิจความงามด้วยเงินแค่หลักพันเยอะไปไหมคะ
เป็นแสนเลยนะคะ
ไม่เยอะใช่ไหมคะเพราะเราลงทุนแค่หลักพันแต่เรามีโอกาสได้เงินแสนเงินล้านได้นะคะคุ้มค่ามากๆที่สำคัญได้อะไรคะได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ
ไม่เยอะใช่ไหมคะ แสนเลยนะคะ ใช่ค่ะได้ทั้งสุขภาพแล้วก็
ใช่ค่ะ
มีรายได้หลักแสนเลยทีเดียวค่ะ King Herb เรา
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะแนนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลนะคะทั้งแนนแล้วก็พี่กบนะคะได้นำมาให้บอกให้กับทุกท่านทราบในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างมากเลยแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ ผลิตภัณฑ์ KH Collagen ได้อีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ทุกท่านน่าจะทราบแล้วนะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยสำคัญยังไงเพราะฉะนั้นทุกท่านจะกลับไปดื่มไหมคะ ดื่มอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้อง ใช่ค่ะต้องบอกต่อนะคะแล้วก็ชวนคนทำธุรกิจต่อไปด้วยนะคะ